อันนี้อัปเดต คลิปล่าสุดนะคะ ของโรงเรือนที่สร้างไว้เก็บ โรงสีเก่า ของชุมชนบ้านตาเมานะคะ เมื่อเช้ายังไม่เป็นรูปเป็นร่างนะคะ นี่เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ นี่นะคะ อัปเดตล่าสุด ตอนนี้กำลัง ออก โครงเหล็กอยู่นะคะ โครงเหล็ก โครงเหล็กหลังคานะคะ ส่วนนี้ก็คือเป็นการ ปรับพื้นที่นะคะ ไว้เท พื้นนะคะ นี่นะคะ เป็นความ สามัคคีของชุมชนบ้าน ตาเมานะคะ การร่วมแรงร่วมใจ ของชุมชน
អាខាងក្រោម ក្រោម ยั่วมั่วเนาะ มือวันเนาะ អាខាងក្រោមមានសោដិតណា
ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงกว่านะคะ
เอ้ย พอรู้ไหม
วันนี้ยังไม่เสร็จนะคะ พรุ่งนี้ถึงจะเสร็จ เพราะมันยัง ออกหลังคาไม่เสร็จนะคะ มันเหลือมุงหลังคานะคะ นี่นะคะ อัปเดตล่าสุดของวันนี้ นี่เป็นตอนเย็นนะคะ เอาภาพบรรยากาศของชุมชน <laughs> บ้านตาเมา បងទៅនឹងតៃว่าพอបានលើងឯនេះ បានលើង จ้ะ เขาจะขึ้นตอนเย็นนี้นะคะ ประมาณ 6 โมง ทุ่มหนึ่งนะคะ ตอนนี้เขาปรับพื้นที่ให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เกลี่ยพื้นดินนะคะ นี่นะคะ อัปเดตล่าสุดของอาคาร ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ อาจจะมีเสียงแทรกเป็นภาษาถิ่นเข้ามาบ้างนะคะ แล้วก็มีเสียงดนตรี ลาไปกับคลิปนี้นะคะ ภาพบรรยากาศ ลาไปด้วยบรรยากาศนี้นะคะ ตอนเย็นๆ สวัสดีค่ะ